ทุกคนเมื่อกี้คือมันหลุดนะครับ ไม่ขึ้นหัวหรอวะ เชี่ยกูตายแกไอ้สัตว์ คือเมื่อกี้คือมันหลุดนะครับผม ต้องขออภัยนะครับเมื่อกี้คือมันหลุดนะทุกคน สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ <coughs> คือเมื่อกี้มันแม่งหลุดเว้ยมันชอบเป็นอย่างเงี้ยเวลาผมเล่นอะ ผมถึงไม่ค่อยอยากเล่นผมถึงมานั่งบ่นอะมันชอบหลุดเว้ย น่ะ หลุดอีกอะ ถ้าหลุดอีกทีนะกูเลิกเลย ไปทุกคนเน็ตจะหลุดอีกอะไอ้เหี้ยมันชอบเป็นอย่างเงี้ยไอ้สัตว์ หัวร้อนเว้ย เน้นใจแรงไหมครับไม่เท่าไหร่ครับเน้นทำทัวร์ มากกว่านะครับ โอ้ กู หาละ คือยาผมไม่มี ผมลืมซื้อยามา รุ่นนี้ละเราไม่ต้องใช้ยาเนาะ ดูแทบร้องเว้ยเลือดเหลือ19อะ ผม ถือปืนวิ่งเลยอะ ก็ในแคนใครอยากเข้าแคนมาก็ขอเข้ามาได้นะครับ มีเฟซกลุ่มนะครับ ผมไม่เน้นไต่แรงเท่าไหร่ครับก็ถ้า อยาก ไต่แล้วก็ไต่ได้นะครับ ผมเน้นทำทัวร์ซะมากกว่านะครับ มันจะได้บัตรเข้าห้องฟรีๆนะจะได้เอามา test แคนสาขา2นะครับ เฮ้ยใครยิงวะ ทำไมทุกคนแม่งไม่ขึ้นหัวเลยเฮีย ไอ้ไหนวะไอ้เฮียโอมอะ คือมันออกนะผมไม่เห็นชื่อมันขึ้นเลย เฮ้ย ใครไอ้นี่ไอ้เฮียโอมใช่ปะ เออใช่ยังอยู่ขอไปแล้วครับครับผมโอเคครับ ผมรูดอย่างเดียวเลยมา รูดแม่งเลยกูอะรูดอย่างเดียวอะเฮ้ย เฮียตกใจหมดเลย ผม ต้องรูดเอาอย่างเดียวละ คือยิงเฮียนี่ไม่เข้าหัวเลยโอเคโดนหัว เฮ้ยใครยิงกูอีกอะเอ้ย แบ่งน้ำยาไม่ทัน คือมันวุ่นวายมาก แล้วเข้าโซนอะ โอเค โทรศัพท์ผมแฉะหมดเลยทุกคน โอ้โหควย หัวแตกดิโห หัวแตกอ่ะเออ โอ้ สัตว์เอ้ยคนจะฆ่าผมโคตรบ่อยอ่ะ พอโนล่าเลยอะไรเนี่ย เมื่อกี้มันหลุดนะผมขออภัยนะครับผมก็คือมาต่อเพิ่มแล้วนะทุกคน ผมรูดอย่างเดียวมาใครยิงหัวแม่งปล่อยแม่งมัน ยิงเหี้ยก็มันก็ตายหาเหมือนกันหมดแหละ นะทุกคนเนาะ ใช่ ใช่ปะครับทุกคน ใครฆ่าอีกแล้ววะโห คือมันคือมอนสาวยังไงอะ หัวแตกอีกแล้วโอ้โห ก็คือตอนนี้ไม่มีคนอยู่เลยใช่ไหมผมพูดคนเดียวใช่ไหมเนี่ย เหี้ยมือ ผมขึ้นหัวทุกเม็ดอะนะ ไม่พูดเยอะหรอก แต่คือผมเริ่มวิ่งไม่ได้ละ โทรศัพท์แฉะหมดเลย แฉะเหงื่อลงมือแหละ เหลือแค่7คนเองเหรอวะ ไหนวะคนอะทำไมผมหาไม่เจอเลยวะ เฮ้ยไอ้เหี้ยโอ้เนาะ พี่ครับครับผมว่าไงครับ 1-1กับผมเปล่า ไม่ใช่คนท้าผม1-1วะ ผมมาเล่น1-1อะ บัตรสร้างห้องผมไม่มีแล้วผมก็บอกอยู่วันนึงผมไม่ค่อยเล่น Free Fire นะครับ ผมเล่นแค่เฟซกับ TikTok YouTube 3อย่างนี่แหละ YouTube แทบไม่ค่อยเข้าละ เล่นไปก็น้องชนะพี่อยู่ดีแหละอย่าไปเล่นเลย น่ะคือมันยิงไม่โดนวะ ไอ้เหี้ยไม่ขึ้นหัวไอ้กูวะ ชิบหาย เหลือคนแค่กี่คนเองเนี่ย โอเคผมขอออกแล้วก่อนนะ คือมือผมแฉะหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวสร้างให้อ๋อเล่นเลยครับ ผมไม่เล่นนะครับ1-1นะ ผมเล่นไปผมก็แพ้อยู่ดีแหละ ผมไม่ค่อยเล่น Free Fire นะครับ มีเมื่อกี้มีน้องคนหนึ่งทักมานะ ก็คือน้องคนนี้ยังไม่รับแอดผมเลย เห็นไหม โอ้ ผม คือผมไม่ไหวแล้ว โอเคครับสำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบก็ฝากไลค์ฝากแชร์กันด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะมา stream ใหม่อีกทีอาจจะพรุ่งนี้ไม่งั้นก็คืนนี้นะครับผมนะ